ดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พบกับเราในช่องพายเลิศลักษณ์นะคะ
มากับเอฟ
มาดูท่าลีลาของน้องจันเจ้านะคะ
ซี มาร่วมด้วยช่วยกันนะ
ก่อนจะนอน
โอ้ปางงาง
<laughs> ขาสี่ปังงางค่ะนี่ นอนง่ายนะคะ เด็กเด็กเลี้ยงง่ายโตเร็ว คือน้องจันเจ้านะคะ อีกแค่ไม่กี่วันก็จะถึงหกเดือนแล้วนะคะนี่ อ้วนจำม่ำ อ้วนรับอิหลีตี ลุกขึ้นมาเลยในแม่ก่อนอย่าเฝ้านอน เดี๋ยว อายังก็ ฝรั่งสิมา
อุทาสวยแต่จันเจ้าอุทาสวยอุ้ยอุ้ย
ไหนไหน คะเล่นให้แม่อ่านไหมเออเพิ่น
โอ้หงายหลัง
โอ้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 
หงายหลังแต่แต่หนึ่งสองหงายหลัง
โอ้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 เอ้ยบุญเบิ่งเบิ่ง
หงายหลังกักกักหงายหลังกักกัก หงายแต่แต่เอาเอา โอ้เก่งเว้ยบ่หงายเว้ย
พุ่นโอ้โอ้โอ้ทายอย่างทานี่
อุ้ยหัวสักเอาน้องอย่าป้าลูกให้เจ้าของใหญ่ก่อน
เจ้าหญิง เอ้ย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 
ถ้าเป็นคนมันจะบอกว่าโกงคนเอาน้อง
<laughs>
อย่าป้าให้เจ้าของใหญ่ก็ลูก มากินน้ำไหน อืม
แล้วสิจอยได้ตีน้องสิกินนมพี่จาก
นมมันสิจางลูกนมมันสิจาง
ดูดู ท่าลีลาเขาแต่ละท่านะ
อ่านอนมื่นตาหมองมอง
นอนเล่น นอนเล่นนะนอนนอนอีหลี
เอาจดพวงมาลัยดาวเนี่ยดาวได้พวงมาลัยอีกแล้วนี่หลังไม่ จากคุณพี่สงกรานต์บอกว่า
ดู
ให้พวงมาลัยวันเกิดหมูดาวหนึ่งพัน
ดูดู
แล้วก็ย่า ให้บ้าน
เฮ้ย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 ดูดูดู
คักคัก
อืมอ่ะหอมหน่อยหอมหน่อย ชอบหยอก
พญายเต้า ผู้นาที่จะเนาะ ตะกี้นั่งอยู่เฮ็ดงานคือบ่ไปเฮ็ด
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วกอดคอกอดคอกอดคอตีเขา
ไปเอาของไว้ท้าเจ้าเห็นอยู่
งับ
วู้ตกแตก
มีการตดด้วยมีการตดด้วย
จับนมน้อยจับนมน้อย จับนมน้อย
ชอบหยอกนะชอบหยอก เล่นไปเล่นมาแล้วรอ
เอา แต่นับสามหนึ่งคือเก่าใจพวงมาลัย
รอรับ เอฟ ซี จากต่าง ประเทศนะคะโครงการจะพาลงมา
ให้พี่ตูดูให้ให้ตาเลินดูให้มันน่ะ
นอนอิ่มแล้วนะคะนอนอิ่มแล้วตอนนี้กำลังจะเล่น
โอ้หัวเนาะ
เล่นกัน เล่นกับ ยายฝน อ๋อเอาเอาเออเอา
มาปากดูฟันหน่อยอาปากดูฟันหน่อย
เอออาปากอ่ะดูฟันดูฟัน
อาปากดูฟันหน่อยอาปาก
ในการอ้าปากดูฟันฟันผุไหมเออ
อาปากดูฟันหน่อย
ฟันผุไหมดูดู
ไหนฟันผุมาอาปากไหนคุณหมอดูฟันหน่อยสิ
ดูดูดูคุณหมอดูฟันฟันผุไหม
อาปากดู
<laughs> คุณหมอจะดูฟันเด็ก
อาปากดูฟันหน่อยอาปากดูฟันหน่อยให้คุณหมอดูฟันหน่อยสิคุณหมอดูฟันหน่อยสิ
เออ ฟันฟันอยู่ตรงไหน เอาฟัน ชอบหยอกชอบหยอก
จะไปบังคับสิ
ดูดูดู
แอปมาบ่ต้องห่วง
มือน้อยๆจะกินนมแล้วนุ่นได้เวลาได้นม
โยงย้อนละป่ามันบ่ไปได้มันโยงเออเออ
นอนเล่นไปเล่นมาแล้วเปลี่ยนบรรยากาศไปใหม่นะ จะกินนมแม่แล้วนั่นแม่ก็ ขยับให้แล้วแต่หนูไม่กินสักที ได้ยินว่าไอติมมาบังข้าวหลามมาเดินวนไปวนมาคนเยอะนะคะแม่แม่นอนเล่นไปเล่นมา เห็นคนเข้าบ้านเยอะนึกว่าแต่ เอฟ ซี มาเยอะ หนูก็หิวนะพ่อหน่อยหนูก็หิวนะ
จากแม่หนิงเอาอีก
หิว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  หิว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  หิวบังข้าวหลามหิวหิวหิว หิวแล้วหิวแล้ว
ซ้ำเดียวกับพ่อเด้อนะ
หิวแล้วหิวแล้ว ส่วนพี่เลิศของเราก็อยู่ฝั่งนี้นะคะที่มาโรงเรียน เฮ้ยเฮ้ยขาที่ห้าออกแล้วเฮ้ยเฮ้ย พี่เลิศ แม่แอนนา
พี่ประทีปบอกว่าไอติมสองร้อยข้าวหลามสองร้อยค่ะ
ชายเลิฟ แล้วก็พี่ฟ้านะคะ กับพี่เดือน อยู่ฝั่งนี้นะคะ
โยนหายไปยังรุดบ่กินหญ้า
ช่างเขานะ
เออสั่งก็ตื่นที่บ้าน
เป็นยัง อยาก อยากกินอีหยังของของสูงเหรอวะ
แม่บ้านก่อนหน่อย
อย่าเลย
ทำนี่เด้อ
เวลาเขาทำงานแล้วก็นอน
ช่องคุณได้ไล่ไล่ได้บ่พี่ประทีปว่าไปพี่เวดติ้งนั่น
หรือหรือ
บ่แม่นหมุนติวติวติ เพราะว่าไปวัดป่าเนาะบ่ค่อยมีพื้นปานไหน
ถ้านอนไอ้เหลา อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเล่นน้ำก้นมังคลามบุญบุญ เอาแล้วเอาแล้วแล้วน้ำก้นมังคลามแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว ดูดู ได้กินแล้วบุดูเอาเอาเอาเห็นแม่ขาบังคลามมาแล้วค่ะนี่
อ๋อหนูจัดให้แล้วนะคะ คุณ ป้าวัน ขอบพระคุณค่ะ วันนิพานะคะ
นึกว่าจะได้กินอีกนะคะ
นะคะสองร้อยคะแนนค่ะ จ้า
เฮ้ยเครียดเครียดไปกินเครียดเครียด เอ๊ะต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 ะ ดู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 โกรธแล้วโกรธแล้วเขาไม่ให้กินข้าวหลามหมดแล้ว เออเออ หิวรู้ว่าได้กินกับคนไหนรู้นะ รู้อีกรู้อีกดูนู่น อุ้ยกดกดแล้วกดแล้ว กดให้ไหมคะไม่ได้กินข้าวหลามเห็นหอบข้าวหลามมา เห็นหอบข้าวหลามมาหนูไม่ได้กิน
สามร้อยสิบมัดแล้วนะคะ
เอาเอา ไอไอไอติมหนูก็จะไม่ได้กินเอาหิวแล้วกินไม่ได้หนูยังเล็กอยู่ เดี๋ยวท้องจะอืด ขนาดตัวใหญ่ยังท้องอืดหนูตัวเล็กๆไม่พูดพูดก็ไม่เป็นกินไม่ได้ลูกกินไม่ได้กินได้แต่หญ้า ไม่ได้ดังใจกับฟึดฟัดฟึดฟัดบื้อพุ่น
จ้าจ้ากัน
จ้าก่อนเร็วๆจ้าก่อนจ้าก่อนอาจ้าก่อนเร็วๆ จ้าจ้าเออหิวมากหิวมาก <laughs> แต่แม่นเจ้าทำเป็นเนาะพุ่นพุ่นพุ่นเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยเอาหันมาอีกแล้วข่อยจะได้กินอีกบ่บัดนี้หนูจะได้กินไหมเอาวิ่งรอบแล้ววิ่งรอบวิ่งรอบคอกแล้วหนูจะได้กิน โอ้เสียงดีเสียงดี
เชื่อยั่ว
จ้าก่อนจ้าก่อนหนูหิวไอติมหนูหิวไอติมรู้อีกว่าพ่อขายไอติม
กินเป็นแล้วเริ่ม
อืมเจ้าให้ว่า โอ้ได้กินแล้วได้กินแล้ว
แต่มึงว่าเดี๋ยว
ได้กินแล้วนะคะได้กินแล้ว
เกี่ยวกับยังไง
อืมอาจารย์ก้อนจ้าก้อนจ้าแม่ค่ะมันหมานพูดนะพูดนะมีการย่อขาอีกขาเขาทำเป็น เก่งจังเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะต้อนรับแม่ เอฟ ซี จะมาทางโครงการจะพามานะคะ เอาวันนี้จ้าสวยจ้าสวยก่อนจ้าก่อนลูกจ้าก่อนขาด้วยขาด้วยจ้าเบอร์
โอ้ความไว
โอ้ตัว คันคันคันแนมพีเขาตั้งแต่เกิดเนาะแต่แต่ยีน้ำทอง เอาวันนี้จ้าอีจ้าก่อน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 อะไรก็กินเป็นหมด
จ้าจ้า
จ้าก่อนเอ้ยจ้าดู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 ขาดูขาดูขาย่อเป็นดู ขาก็ทำเป็น
ยังมือท่านเป็น
เสียงก็ออกนะ เสียงเขาก็เสียงดี อาจ้าใหม่จ้าใหม่จ้าใหม่ก็ลูกจ้าใหม่แล้วแล้วแล้วจ้าใหม่อ่ะขาด้วยขาด้วยขาขาขาหนูอยู่ไหน
อร่อยคือคนแหละคือ
อืม
คือคนเล็กน้อย
อืมแมน
ไม่เนาะ
เออรู้ความรู้ความ
ว่าเหมือนกันแหละคือบอกว่าจ้าจ้าคน
อู้นยางแต่แต่ปากทางมาเอิญจันเจ้าเฝ้าแลรถ
พ่อทองค่ะ
ว่าว่าเป็นยังไง
อ่า
วนละนี่แหละเขาเห็นไหม เอฟ ซี มาเขาจะวิ่ง อ้อมคอกเลย
มานี่เดี๋ยวเมื่อเช้า
ได้กินแล้วน้ำไหลเหยลูกสาวไม่ใช่พ่อน <laughs> ลูกก็ได้แม่ผู้โอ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 ้กินก้อนหินใหญ่เถอะ
น้ำลายมันหยด
ขายมาลูกขายมา หลายกินหลายบ่ได้ หลายกินหลายบ่ได้สร้างท้องอืดหลายลูกกินหลายบ่ได้ ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องน้องเลิศลักษณ์ด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจ รักเลิศลักษณ์น้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะ เก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่านด้วยนะคะ
ไปนอน
สำหรับวิดีโอนี้นุกก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะได้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ
ไปถ่ายพี่
สวัสดีค่ะ